ฉันยังไม่ตาย ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย โอ้ทำไมที่นี่ช่างเดะ โอ้แสงอะไรกันเนี่ย ทำไมมันช่างแยงตาฉันเหลือเกิน
แอนแอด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 
แป๊บนึง
แอนแอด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 
แอดแอนเหรอ แอดแอนเหรอแอดแอนเหรอ เป็นแอดแอนแอดแอนแอดแอนเหรอ สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับเสี่ยทุกคนเลยแล้วก็น้องๆคนดูที่เข้ามาดูนะครับหรือว่าใครที่มาแล้วแบบกดไลค์ให้ผมอะไรเงี้ยสุขสันต์วันสงกรานต์มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการเลยละกัน คลิปนี้นะครับผมทำอะไรทุกคนกดไลค์และทุกคนมาดูกันนะครับผมรวมจากสตรีมตัดมาย้อนหลังเพื่อทุกคนที่ไม่มีเวลาดูนะครับผม
เฮ้ยพ่อหนุ่มวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอด้วยนะรู้จักนี่หรือเปล่าร้าน Easyfarm โดนหนึ่งอ่ะบริการรับฟาร์มที่ไม่ได้แค่รับฟาร์มอย่างเดียวนะ บริการจำหน่าย ID Blox Fruits ID King Legacy ราคานี่แบบอู้หูลูซี่ถูกมากเลยอะแม่ทั้งนี้ยังมีบริการกดเพชรโอสตาร์กดผลปีศาจถาวรกดเกมพาสบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าย่อมเยาไม่ขโมยแน่นอนฝาก Easyfarm ไม่ได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
เมื่อคนดูโดเนทแอดเอ็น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 ไม่หยุด
ขอบคุณโดเนทครับ ชะชะชะ
ชนะแฮชจาโซเนเทศ5บาทแอดแอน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 แอด
แป๊บนึง
แอนแอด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 
แอดแอนเหรอ แอดแอนเหรอแอดแอนเหรอ เป็นแอดแอนแอดแอนแอดแอนเหรอ แอดแอนอะไรเลย เกมมันก็เพลอีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็แอดแอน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 แอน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 จังเลยเนี่ย
เมื่อคนดูแกล้งนายฟ้อนว่าเห็นผีข้างหลัง
พี่ใครไม่รู้อยู่ข้างหลังหน้าตาผมยาวๆเขาเฮ้ย น้องรู้ไหมนะถ้าเกิดว่ามีคนเห็นน่ะคนที่เห็นจะ พี่ไม่อยากพูดเลยอะเชื่อคือมันเป็นคำสาปเว้ยคือพี่ไม่เห็นนะเว้ยพี่ไม่รู้นะพี่ไม่เห็นเลยแต่น้องเห็นใช่ไหมน้องเห็นคนอยู่ข้างหลังน้องระวังตัวด้วยนะครับโนต่อจากเนี้ยใครที่เห็นนะเฮ้ยดูแลตัวเองระวังตัวดีๆนะ ไปไหนมาไหนระวังนะเว้ยไปทำบุญเยอะๆนะน้องชายเฮ้ย
Easyfarm สุดยอดเปย์500 บาทก่อนพูดเต้นก่อนเต่างอย
ไม่ได้รับปาก หรือรับปากไว้แล้ว กลับมาก่อนที่รัก
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย โอ้ทำไมที่นี่ช่างเดะ โอ้แสงอะไรกันเนี่ย ทำไมมันช่างแยงตาฉันเหลือเกิน โอ้ ทำไมคนดูเยอะจังเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายฟ้อนต์นะจ๊ะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อฟ้อนต์นะจ๊ะ เต้นอะไรเหรอจ๊ะ เต้นอะไรเหรอ
DONATE 5
แจ่มไหมครับ เชียบ
บอสส่งข้าม
สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับเสี่ยทุกคนเลยแล้วก็น้องๆคนดูที่เข้ามาดูนะครับหรือว่าใครที่มาแล้วแบบกดไลค์ให้ผมอะไรเงี้ยสุขสันต์วันสงกรานต์มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการเลยละกัน